เป็นการทดลองคุณภาพน้ำ 1 ท่อหลังปั๊มน้ำ แล้ววิ่งเข้ามาในบ้านใช้ในครัวเรือนห้องน้ำและซักล้าง และเราจะใช้อีก 1 ท่อนะคะ กรองน้ำจากก๊อกน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วใส่ในกะละมัง เราจะเปรียบเทียบการทดสอบการใช้น้ำยาซักผ้าและปรับผ้านุ่มนะคะ จากน้ำที่ผ่านท่อ 1 ท่อที่เข้าบ้านและน้ำที่ผ่าน 2 ท่อนะคะ ที่เราลองจากก๊อกอีกครั้งหนึ่งว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างคะเราจะเทน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ใส่ 2 กะละมังที่เราลองน้ำไว้ที่เป็นน้ำแตกต่างกันนะคะ ปริมาณน้ำเท่ากันนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณน้ำยาปรับผ้านุ่มเท่ากันนะคะ ไม่มีตัวกรองท่อแม่เหล็ก อีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้คือมีตัวกรองท่อแม่เหล็กนะคะ มีผ้า2ผืนนะคะแช่ในน้ำที่มีท่อแม่เหล็ก ก็อันนี้ก็คือแช่ในน้ำที่ ไม่ได้ผ่านท่อแม่เหล็ก2ชั้น เดี๋ยวใช้เวลาประมาณ15นาทีนะคะ อันนี้เป็นน้ำแม่เหล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบความต่างท่อแม่เหล็ก1ชั้นและท่อแม่เหล็ก2ชั้นดูนะคะ ท่อแม่เหล็ก2ชั้นค่ะกำลังขยี้อยู่ด้านขวามือนะคะ และท่อแม่เหล็กที่ต่อตรงเข้าบ้านนะคะ เพียงชั้นเดียวค่ะ เดี๋ยวต้องล้างน้ำให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวล้างน้ำธรรมดา2ครั้ง ก็เดี๋ยวมาล้างน้ำแม่เหล็กกันนะคะ น้ำแม่เหล็กนี่มันจะแบบวาบหายไปเลยนะคะ ด้วยโมเลกุลเขาเล็กเนาะ พอดีลองใส่แกลลอนทิ้งไว้นะคะ ที่เป็นน้ำแม่เหล็ก ที่ออกมาจากท่อ ตัวนี้อยู่ได้ถ้ากรองแล้วจะอยู่ได้3วันนะคะ อันนี้สิ่งที่ต่างก็คือพอเราล้างน้ำจากท่อครั้งที่2เนี่ยมันจะ ฟองมันจะน้อยมากอะค่ะ น้ำมันจะใส น้ำมันจะใสกว่านะคะเนี่ยค่ะ คือปริมาณฟองมันจะน้อยใช่ไหมคะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราล้างอีกทีนึงล้างเหมือนกันแต่ความละเอียดความสะอาดอะมันต่างกัน ถ้าล้างช้อนล้างอะไรนี่ก็คือเงางามอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเวลารดน้ำต้นไม้นี่คือเขาจะวับหายไปในดินเลยนะคะ ฟองเขาก็จะน้อย อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ฟองเขาจะน้อย จะอย่างเงี้ยก็จะสะอาดแล้ว นะคะ แต่ก็พอๆกันนะคะ ตัวนี้น้ำที่ล้างสุดท้าย คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาผ้าสองผืนนี้ไปตาก แล้วก็ดูว่ากลิ่นมันหายหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เท่าที่ดมนะคะ ตัวลายดอกจะมีกลิ่นหอมน้ำยาซักผ้ากับปรับผ้านุ่มชัดอยู่นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะ อ่อนลงนิดนึงอะค่ะ อ่อนลงนิดนึง คืออ่อนลงอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาแห้งอีกทีนึงนะคะว่า
ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดด ผ้ายังชื้นอยู่นะคะ แต่ลองดมดูแล้วค่ะ ผ้าที่ผ่านท่อ 2 ชั้นกลิ่นจะเบาลงนิดหน่อยค่ะ ไม่แตกต่างกันเยอะนะคะ แต่ก็ชัดเจนค่ะ